สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ V2L นะครับหรือ Vehicle-to-load นะครับก็เป็นใช้สำหรับใช้รถ EV นะครับอันนี้ผมสั่งซื้อมาราคาก็ต้องได้นะครับราคาไม่แพงอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ1ใบเทา 1 ใบแดงนะครับก็อันนี้จะเป็นของ Well Charger นะครับผมซื้อจากร้านสายไฟนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้เจ้านี่แหละ V2L กับ NetaV นะครับเขามีให้เลือกนะครับตรงรุ่นสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็น BYD กับ Neta ก็จะใช้ร่วมกันได้ ก็เดี๋ยวเรามาจะลองใช้นี่เจ้าเลย ส่วนสเปคนะครับก็รองรับไฟกระแสอยู่ที่ 3,500 วัตต์ มันเกินสเปคอยู่แล้วแหละมัน 16 แอมป์ไงก็สายก็จะเป็นขนาด 3.3 คูณ 1.5 นะก็ฉนวนหนาก็ใช้ได้อยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็เป็นปลั๊กที่สำคัญคือเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับมีสวิตช์ไฟให้ ซึ่งผมถูกใจของอันนี้ก็คือราคาได้แล้วก็เป็นปลั๊กด้วยนะครับไม่ใช่เป็นแบบที่ต้องมาต่อปลั๊กอีกทีหนึ่งที่สำคัญคือเขาแถมถุง อย่างนี้ให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยครับเราเริ่มจากการที่เราหลังจากเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับให้เรามาที่รูปรถนะครับ เรา เลือกเป็น external power supply นะครับถ้าใครเป็นภาษาไทยก็น่าจะไฟออกนอกรถนะครับผมประมาณนี้นะครับพอเราเปิดแล้วหลังจากเราเสียบแล้วก็เปิดนะ ไฟขึ้นนะครับใช้ได้ตอนนี้ก็ เบคอนรูปโบตะ เข็มทอง โหดีนเชียวๆผม เดือดแรงเดือดเร็วใช่ไหมใช้ได้นะ หมูย่างฮุรุป